Shama do, shama do, do do. Shama do, shama do, do dee. Shama do, shama do, do dee. Shama do dee.
เอาละครับ กลับมาเจอกันใหม่เช้าวันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับเช้านี้ขอต้อนรับกระแส Lady Gaga สู่ประเทศไทยกับเราสาวก Lady Gaga หรือว่า Little Monster กันดีกว่านะ คุณผู้ชมจะได้พบกับสองเด็กไทยที่ต้องบอกว่าคลั่ง Lady Gaga จนตั้งเต็นท์นอนรอที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ห้า วัน ห้า คืนครับก่อนแสดงจริงจะเกิดขึ้นนะฮะ นี่ได้ข่าวว่าใช้ชีวิตกินนอนกันที่นั่นเลยทีเดียว พกนะแจ่วเจียวส้มตำกะปิปลาร้าไปเพียบนะครับ พวกเขาคลั่งไคล้ Lady Gaga ขนาดไหนเราจะได้รู้คำตอบกัน ในเช้าวันนี้นะครับดูสิ ดูดูท่าจะมีความสุขมากเดี๋ยวคืนนี้ว่าไปนอนด้วยดีกว่านะครับนอกจากนั้นเรายังมีน้องโอมครับคุณผู้ชม ตัวแม่ Lady Gaga เมืองไทยนะดูสิฮะกับฉายา Shades of Gaga เขาคนนี้สร้างกระแสฮือฮาด้วยการแต่งชุดไทยครับอย่างอลังการเพื่อไปรับ Lady Gaga เมื่อวานที่ดอนเมืองนะครับโอ้โหจัดเต็มยิ่งกว่า Lady Gaga อีกนี่ตอนแรกสื่อต่างประเทศเนี่ยเห็นปุ๊บเนี่ยนึกว่าเป็น Gaga นะครับมาเมืองไทย ไม่รู้ว่า Gaga ได้เห็นหรือเปล่าชุดชุดนี้เดี๋ยวเราจะได้ถามน้องโอมนะครับยังไม่หมดนะฮะยังมีคนไทยคนแรกครับคุณผู้ชมที่ได้ถ่ายรูปคู่กับ Lady Gaga ตัวเป็นๆอีกด้วยน่าจะเป็นคนเดียวด้วยนะฮะเธอเป็นใคร และทำไม Lady Gaga ถึงเลือกถ่ายรูปกับเธอ ทั้งหมดนี้ในเช้าดูวู้ดดี้นะครับเอาละฮะเช้านี้ไม่ได้มีแค่ Lady Gaga นะครับเพราะยังมีนักร้องลูกทุ่งสาวดาวมยุรีที่กำลังเป็นข่าวหน้าหนึ่งบนหนังสือพิมพ์นะฮะ ทั้งเรื่องซิลิโคนไหลลงตา เพราะทำศัลยกรรมกับหมอเถื่อนโอ้เพลงน่ากลัวมากแล้วก็เหมือนดาวกำลังจะไปฆ่าใครเลยเพลงนี้แล้วเรื่องที่เธอถูกแอบอ้างชื่อว่าจะไปโชว์ที่ประเทศเยอรมนีนะครับ ทั้งทั้งที่เธอเองยังไม่ได้ตอบตกลงเลยแม้แต่น้อยครับเรื่องราวมันเป็นยังไงห้ามพลาดเดี๋ยวเช้านี้เราจะมีคำตอบแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ต้องขอบอกประเทศไทยของเรานะครับก็ได้ต้อนรับ Lady Gaga เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งก็มีเราบรรดาใช้คำว่าอะไรดี A Little Monster นะหรือว่าแฟนๆของ Gaga เขาจะเรียกว่า Monster เนี่ย มารอบริเวณทางออกท่าอากาศยานส่วนบุคคลนะครับของดอนเมือง บางคนมารอตั้งแต่เช้า ซึ่งจริงๆเวลาที่เครื่องบินส่วนตัวของ Gaga มาถึงประเทศไทย มีกำหนดจะลงในเวลาประมาณหกโมงเย็นด้วยซ้ำนะครับแต่แฟนๆเกือบห้าร้อยคนมารอเพื่อที่จะได้พบกับ Lady Gaga ตัวเป็นๆแน่นอนครับ สิ่งโดดเด่นของแฟนคลับ Lady Gaga ก็คือการแต่งตัวครับ ที่ทุกคนเรียกได้ว่า จัดเต็ม จัดหนักนะครับ นี่ดูสิฮะ แต่ละคนเนี่ยจะเลียนแบบชุดต่างๆของ Lady Gaga เรียกได้ว่าเป๊ะเลยทีเดียวนะครับ ดูสิฮะ นี่นี่แม้กระทั่งมีใครอีกได้ข่าวว่าคุณน้ำฝน น้ำฝนใช่ไหมนี่งานน้ำฝนนะครับ พิธีกรใน entertain ของเรา ก็แต่งแบบจัดเต็มกับเขาด้วยนะครับ และไฮไลท์คือชุดนี้นะชุดไทยสวมชฎาแบบอลังการของน้องโอม เมื่อกี้เราได้พูดถึงน้องโอมไปแล้วนะครับ ทั้งสื่อไทยและก็สื่อต่างประเทศให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ เดี๋ยวเราจะได้คุยกับน้องโอมในเช้าวันนี้ด้วยนะครับ ต้องถือว่าเขาเป็นตัวแม่ของตัวแม่ Lady Gaga เมืองไทยใช่ไหม เอาดูฝนอีกครั้งฝนสวยนะเออน่ารักจริงๆนะครับ เช้านี้คุณโอมคนนี้แหละครับ จะแต่งชุดอะไรมาร่วมรายการกับเรา เดี๋ยวเราได้รู้กันแน่นอนนะครับเอาละฮะและที่เห็นอยู่นี่ เดี๋ยวได้ดูภาพนี้ครับ ก็คือรถที่ Lady Gaga นั่งนะครับ หลังจากลงเครื่องบิน เจ็ตส่วนตัวรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เจ็ด สีบรอนซ์เทาป้ายแดงคุณผู้ชม แต่ที่เด็ดกว่านั้น สิ่งที่พี่น้องชาวไทยอยากเห็นแน่นอนนะครับ ทีมงานเราได้ถ่ายมาเรียบร้อยนั่นก็คือ เลขทะเบียนรถป้ายแดงครับ นะเมืองไทยเท่านั้นแหละครับที่จะนำเสนอข่าวแบบนี้นะครับ เลขรถทะเบียนป้ายแดง ที่แฟนคลับหลายคน จดไปเพื่อเสี่ยงโชคนะขอย้ำอีกทีแล้วกันนะครับไม่ได้ไม่ได้ชี้นำเลยนะครับทะเบียนรถก็คือสบสี่เจ็ดหกหนึ่งคือคนถามมาเยอะมากนะแฟนๆคนไทยถามมาเยอะมากก็สนองความต้องการหน่อยละกันส สี่เจ็ดหกหนึ่ง อ่ะและตลอดเวลาที่แฟนคลับรอคอยการมาถึงของ Lady Gaga ทั้งสื่อไทยและสื่อต่างประเทศ และแฟนคลับเองก็รอคอยว่าเออเธอจะใส่ชุดอะไรในการเปิดตัวครั้งนี้นี่เลยฮะดูนี่ พอถึงเวลาประมาณหกโมงครึ่งครับคุณผู้ชม Lady Gaga ก็ปรากฏตัว ในประเทศไทยเป็นครั้งแรกโอ้โห เธอสวมชุดหนังสีดำครับ กระโปรงยาวรัดรูป ไม่รู้หายใจยังไงครับคุณผู้ชมจริงๆอากาศไทยก็ร้อนนอนนะครับได้ข่าวว่ามีเครื่องช่วยหายใจอยู่ใต้ชุดด้วย แล้วก็สวมสร้อยคอเพชรแบบอลังการนะครับ เข้าชุดกับต่างหูแล้วก็ใส่แว่นตาดำ เดินมาดมั่นอยู่สิครับโอ้โหโอ้โหโอ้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 แบบนางแบบนะฮะ Lady Gaga นี่ผมจะขอบอกว่าน่ารักมากแวะทักทายแฟนคลับเป็นเวลาเกือบห้านาทีรู้ไหมฮะ ห้านาทีเจอใครก็ ก็ใครขอถ่ายรูปก็ถ่ายรู้สึกไม่ได้แจกลายเซ็นนะแต่ทักทายแฟนคลับเป็นเวลาห้านาทีก่อนจะขึ้นรถแล้วก็เปิดกระจกโบกมือลา bye bye นะครับโบกมือลาแฟนๆอีกครั้งหลังจากได้เจอกับ Lady Gaga แบบตัวเป็นๆนะฮะ คือหลายๆคนเก็งเมื่อวานว่าเธอคงขึ้นรถแล้วก็รีบซิ่งเข้าโรงแรมแต่ปรากฏว่าไม่เลยฮะใช้เวลาอย่างมาก กับแฟนคลับนะฮะ พอขึ้นรถปุ๊บก็ซิ่งไปที่โรงแรมซึ่งเขาปิดเป็นความลับนะครับเมื่อวาน แต่ไม่รู้ปิดเป็นความลับอีท่าไหนเมื่อวานนี้ลงทุกสำนักเลยครับโรงแรมเซนต์รีจิสนะครับโรงแรมที่ที่เป็นข่าวในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ นี่เราขอบอกว่าแฟนคลับต่างพากันร้องไห้ปลาบปลื้มมากครับที่ได้สัมผัสกับนักร้องในดวงใจไม่แน่ใจเรามีภาพนี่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  ใกล้ชิดตัวเป็นๆเป็นครั้งแรกโอ้โหดูสิครับน้องครับ ร้องหนักไปไหมครับเนี่ยนะฮะ แต่ก็เข้าใจแหละครับแหมรอคอย คุณแม่ใช่ไหมเขาเรียกว่าคุณแม่ลงมาจากยานแม่เมื่อวานนะครับก็ต้องก็ต้องร้องไห้เป็นปกตินะครับ นี่จะว่าไปชุดของ Lady Gaga ในการปรากฏตัวที่ประเทศไทยครั้งนี้หรู นะผมต้องขอบอกว่าหรูและดูดีกว่าหลายประเทศนะที่เธอไปเยี่ยมในเอเชียนะครับในการแสดง World Tour เลยไหนๆขอดูภาพหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยว ผมว่าดูดีกว่า ทุกประเทศเลยดูสิฮะ โอ้โหเงาวับซะขนาดนั้นแต่ผมยังสงสัยว่าเธอหายใจยังไงจริงๆ ไม่แน่พอขึ้นรถปุ๊บปิดประตูปั๊บนะครับอาจจะปลดซิปข้างหลังแล้วก็ <sighs> นะคงคงแต่จริงๆขึ้นชื่อว่า Lady Gaga ต้องมีความสามารถในการแต่งตัวไม่เหมือนใครและดูดีตลอดเวลานะครับ พูดถึงที่พัก Lady Gaga เมื่อกี้นะฮะเราได้พูดแล้วขอย้ำอีกครั้งนะฮะไม่แน่อาจจะเปลี่ยนโรงแรมก็ได้แต่คงไม่หรอกครับ The The Saint Regis กรุงเทพนั่นเองย่านราชดำรินะครับ จริงๆเขาบอกว่าทำไมวูดดี้ถึงรู้ก็เพราะเมื่อวานนี้ผมไปทำงานแถวเอราวัณ รถออกมาปุ๊บเนี่ยมีรถติด บี เอ็ม Series เจ็ดโฉบผ่านก็รู้เลยเป๊ะอ่ะเนี่ย Lady Gaga ชัวร์มีรถตำรวจด้วย คือที่ที่ที่รู้เพราะว่ามีแฟนคลับ Gaga เป็นร้อยคุณผู้ชมรอหน้าโรงแรมแล้วเธอก็ออกมาโบกทักทายเธอเหมายกชั้นนะฮะของโรงแรมเพื่อเป็นที่พักรวมถึงทีมงานของเธอด้วยซึ่งราคาห้องที่คุณเห็นอยู่เนี่ยนะฮะคือห้อง Gaga เนี่ยนะครับ ก็แค่ แปดหมื่น บาทต่อคืนเท่านั้นเองแหละครับไม่ไม่แพงนะฮะและหลังจากเธอนั่งรถออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองในเวลาประมาณ ทุ่มครึ่งนะเธอก็ทวีตข้อความ ขึ้นใน Twitter ข้อความ นี่แหละฮะเดี๋ยวลองอ่านดูนะครับข้อความแรกที่เธอทวีตก็คือ I just landed in Bangkok baby ready for fifty thousand screaming Thai monsters I want to get lost in the lady market and buy มีสำเนียงอังกฤษด้วย and buy fake Rolex นะฮะฉันเพิ่งถึงกรุงเทพพร้อมสำหรับเสียงกรี๊ดสนั่นของปีศาจน้อยชาวไทยกว่า ห้าหมื่น คนฉันอยากไปเที่ยวสถานบันเทิงตอนกลางคืนและซื้อนาฬิกาโรเล็กปลอมซะจริงๆนะ ผมว่าน่ารักดีออกเอาจริงๆใครมาเมืองไทยก็ต้องอยากจะซื้อโรเล็กปลอมมันเป็นเรื่องปกติไม่ต้องไปคิดมากเลยว่ามันเป็นการ ดูถูกคนไทยโอ้ยคิดมากคิดมากผมว่าใครๆมาคนไทยเองบางทีก็อยากจะซื้อโรเล็กปลอมจริงป่ะเออขำๆขำๆข้อความต่อมานะครับเธอก็ปิดด้วยความประทับใจ Thank you for the beautiful greetings at the airport. Today marks the one year anniversary of our album Born This Way. I'm very emotional and proud. ขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่งดงามมาก ๆ ที่สนามบิน ซึ่งวันนี้เป็นวันครบรอบหนึ่งปีของอัลบั้ม The Born This Way อีกด้วย ฉันรู้สึกภูมิใจจริง ๆ นะและแน่นอนคุณผู้ชมครับ วันศุกร์นี้พรุ่งนี้แล้วแหละครับ คอนเสิร์ตของเธอก็จะเริ่มขึ้นนะครับ รอบเดียวเท่านั้นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ สิบห้า ปีของเมืองไทยนะฮะหลังจากคอนเสิร์ตของไมเคิลแจ็กสันเชื่อว่าในอาทิตย์นี้ข่าวคราวของ Lady Gaga จะถูกพูดถึงในทุกๆ สื่ออย่างแน่นอน อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ ก็แหมนานๆเธอจะมาทั้งที เอาละโอ้โห พูดเยอะจริงๆเช้านี้ <laughs> non-stop ในในเช้านี้เราพูดถึงเรื่อง Exclusive ของ Gaga กันไปแล้วนะครับ เรามาพูดถึงอีกหนึ่ง Exclusive ของสองหนุ่มอย่างนิชคุณและพีทพัชระไปดูภาพนี้กันครับ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสองหนุ่มทั้งนิชคุณและพีทพัชระเนี่ยไปที่งานชื่ออะไร Our Brands Power of Creativity Hall Dreams ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับ บรรยากาศในงานนี้เรียกได้ว่าแฟนคลับของสองหนุ่มได้ฝันเป็นจริงกันทั้งงานนะครับ กับโชว์สุดพิเศษและคุณผู้ชมลองดูภาพนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าพอสองคนนี้นะครับขึ้นไปอยู่ข้างบนเวทีแล้วความหล่อนี่สูสีกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งน้องๆที่ได้มาร่วมงานในวันนั้น พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า โอ้เต็มอิ่มจริงๆ เพราะว่าทั้งได้ใกล้ชิดกับนิชคุณและพีทพัชระแล้ว ก็ยังได้ทำกิจกรรมร่วมกันมากมายนะครับ ทั้งเล่นเกม ได้รับของรางวัลแล้วก็ตบด้วยนี่เลยครับมินิคอนเสิร์ตเอาละอนาคตมีได้นะฮะมีได้ไม่สิ้นสุดนะครับเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมสุด Exclusive สำหรับแฟนคลับของแบรนด์ซุปไก่สกัดจริงๆ ส่วนใครที่พลาดก็สามารถเข้าไปดูบรรยากาศย้อนหลังได้ที่ facebook dot com slash brandsworldthailand นะฮะแปดโมงเช้าสิบสองนาทีอ้อเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ พี่แก้วพรีเมียร์ได้มารายการของเรานะครับ แล้วก็ได้บอกว่าจะแจกตั๋วหนังนะครับ ผมไม่ลืมนะครับ วันนี้ต้องขอบอกว่าพระนางมาเองเลยแหละครับ ขอต้อนรับน้องบอสและน้องกิ๊กนะฮะอรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่น้องกิ๊กของเราสวยไหมคุณผู้ชมนะฮะกล้องไหนกล้องไหนกล้องนี้นะฮะน่ารักจริง ๆ จากหนังเรื่อง Art Idol นะครับส่วนพระเอกคือนี่แหละน้องบอสนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นพระเอกที่น่าแปลกที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา
แปลกครับ
นะครับเอ่อเอ่อไม่ทราบว่าสืบเชื้อสายมาจากแมวหรือว่าอะไรนะครับน่าน่าจะคล้ายๆแมวมีคนบอกไหม
ฮะ ทำไมฮะ
ไม่รู้ตัว
ใช่
บอกเขาสิ
ก็เป็นไอ้รุ่นพี่อะอย่าไปเยอะเขาจะหมดความมั่นใจ
เอาพูดเล่น
ใช่
ทำไมเกิดอะไรขึ้นฮะ
พูดเล่นพูดเล่นอ่าเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ
ค่ะ
เอาล่ะทั้งคู่เนี่ยจะได้มีโอกาสไม่จ่าสิเล่นหนัง Art Idol หนังภาษาไทยชื่อว่า
อยากให้เธอรู้ว่ากูติสค่ะใช่ค่ะ
อยากรู้ อ่านะครับ ที่นี่เราจะแจกบัตรทำยังไงดีครับ ใครบอกกติกาดีเหรอ
ค่ะก็ จะให้ตอบคำถามนะคะว่าใครคือผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่อง
ครับ
Art Idol อยากให้เธอรู้ว่ากูติสเนี่ยแหละค่ะ ใช่แล้วก็
แล้วมี มีกี่รางวัล
ส่ง
ครับผมมีทั้งหมดสิบรางวัลนะครับมีทั้งหมดเอ่อสิบรางวัลรางวัลละสองบัตรละสองใบนะครับเอ้ย
ครับ
รางวัลละสองบัตรเออ
<laughs> เสีย self เลยเสีย self เลยเป็นอะไรเปล่า
รางวัลละสองบัตร
นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าเช้าวันนี้เนี่ย
เพราะแมวของพี่วูดดี้เขาให้ผมเสีย
หน้าเราเหมือนแมวไงเออ
อ๋อ
ค่ะ
โอเคยัง
โอเคครับผม
เข้าเรื่องใหม่เรามีทั้งหมดกี่รางวัลครับ
มีทั้งหมดสิบรางวัลนะครับรางวัลละสองบัตรนะครับผมอ่
เออ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปดูที่วันพฤหัสที่
า
สามสิบเอ็ด พฤษภานะคะ ซึ่งเป็นวันแรกที่หนังเข้าเลยนะคะ
ที่ไหนจ๊ะ
ที่เอสพลานาดรัชดาค่ะ รอบ ห้าโมงเย็นนะคะ ใครอยากร่วมสนุกก็ส่งมาได้ที่ W เว้นวรรคคำตอบนะคะ แล้วส่งมาที่ สี่ สี่ หนึ่ง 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 เก้า เก้า เจ็ด ค่ะ
ง่ายๆนะครับพิมพ์
อ่า
W เว้นวรรคคำตอบของคำถามที่ว่า Art Idol อยากให้รู้ว่าครูติสเนี่ย
ใครเป็น
ผู้อำนวยการสร้างคือใครเพิ่งออกรายการเราไปเมื่อไม่นานนี้เองนะครับส่งมาที่สี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะเดี๋ยวอ๋อวูดดี้เกิดมาคุยเราก็ได้เจอกันอีกใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่
เราได้
ใช่แล้ว
ฮะ
สัมภาษณ์สองคนนี้แล้วก็แก๊งนักแสดงจากเรื่องนี้ด้วยใคร
ค่ะ
ครับผม
ยังไม่อิ่มกับพวกเขาห้ามพลาดวูดดี้เกิดมาคุยอาทิตย์นี้นะครับเอาล่ะบอสกิ๊กขอบคุณมากที่มาร่วมรายการกับเราในเช้านี้นะครับนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากไว้หน่อยนะครับกับหนังเรื่อง Art Idol อยากให้รู้ว่าครูติสนะครับต้องขอบอกว่าหนังเรื่องนี้โอ้โหแนวจริงๆสนุกมากนะครับอ่ะแปดโมงเช้าสิบห้านาทีช่วงหน้าพบกับสองเด็กไทยที่คลั่ง
ค่ะ
Lady Gaga มากครับจนตั้งเต็นท์นอนรอที่สนามราชมังคลากีฬาสถานห้าวันห้าคืน โอ้โห ก่อนการแสดงจริงนั่นเองจะเกิดขึ้นเพราะเขาบอกน้องๆเนี่ยหวังจะได้สิ่งที่พิเศษที่สุดที่สาวกของ Lady Gaga ทุกคนอยากได้มากถามว่าสิ่งนั้นคืออะไรเดี๋ยวช่วงหน้าเราได้รู้กันพักกันแป๊บนึงครับ